จริงๆแล้วเนี่ยโปเกพาส่วนมากกับผมจะทำคลิปสั้นๆใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ยผมขอแบบ present มันนิดนึงนะมันคือเจ้าตัวนี้ฮะ Groudon นะครับมันเป็นหนึ่งในโปเกพาที่ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรสวยแล้วโคตรดีคือแบบคือถ้าหากว่าณจุดจุดเนี้ยแล้วถ้าหากว่าใครที่มาดูคลิปผมเยอะๆแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยพี่แนะนำโปเกพาให้ผมสักตัวหนึ่งผมจะบอกคุณเลยว่า Groudon คุณจะไม่เสียดายเงินเลยสักบาทเดียวจริงๆคือตัวอื่นๆอ่ะคุณอาจจะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันจะคุ้มเงินหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวผมขออนุญาตหันมุมกล้องนิดนึงนะฮะอ่ะ นี่ คือถ้าคุณซื้อตัวอื่นอ่ะคุณจะรู้สึกแบบเอ๊ะมันจะคุ้มเงินไหมมันจะเสียดายเงินหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะฮะแต่ผมบอกเลยว่ากับเจ้าตัวนี้นะครับในราคาที่เอาจริงๆแล้วมันเป็นโปเกพาที่ค่อนข้างแพงนะครับแพงมากๆสำหรับโปเกพาที่ผมเคยซื้อมาเลยแต่ว่าด้วย sizing ของมันอ่ะมันตัวประมาณแบบเกือบเกือบหนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่ gundam เลยอ่ะคือตัวมันใหญ่มากนะแล้วแม่งโคตรสวยเลยเนี่ยเนื้อพลาสติกก็โคตรดีเลยแม่งดีกว่าพวกโปเกพาที่ผ่านมาดีดีกว่าแบบทุกตัวที่ผมเคยต่อมาเลยอ่ะแล้วแบบสติกเกอร์ก็น้อยเออจริงๆใช้คำว่าสติกเกอร์น้อยก็ไม่ได้ต้องบอกว่าสติกเกอร์มันก็เยอะแต่ว่ามันเป็นสติกเกอร์ที่คุณไม่จำเป็นต้องติดก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมก็ติดมาอย่างตรงเท้าเนี่ยเห็นไหมคือบางทีเวลาคุณวางเนี่ยคุณก็วางปิดไปเงี้ยคุณก็ไม่ต้องติดสติกเกอร์มันก็ได้นะครับมันไม่มีความจำเป็นเลยแต่ว่าอันนี้ผมใส่ไว้เพื่อให้พวกคุณได้ดูนะครับดีผมบอกเลยสุดๆตัวนี้นะครับอ่ะจุดขยับเริ่มจากจุดแรกนะครับก็คือที่ปากอันนี้เป็นคลาสสิกของพวก Legendary นะครับนี่เห็นไหมปากจะขยับได้อย่างงี้อ่าแล้วก็จุดที่สองที่ขยับได้ก็เป็นคอนะครับก็ขึ้นขึ้นลงลงได้นิดหน่อยนะฮะจุดที่สามที่มันขยับได้นะครับก็คือตรงแขนนี่เห็นไหมมันจะกางเข้ากางออกได้อย่างงี้มันแล้วมันไม่ได้แค่กางเข้ากางออกได้นะครับมันขึ้นลงได้ด้วยขึ้นลงได้นะฮะบิดได้แบบเยอะมากเลยเห็นไหมคือบิดได้เยอะมากนะครับแล้วก็พอมันบิดได้อิสระสักขนาดเนี้ยแล้วตรงนี้มันก็เป็น ball joint ด้วยเนี่ยไอ้ตรงแขนตรงช่วงแขนกับไอ้นี่นะครับมันเป็น ball joint ด้วยมันก็แบบเออมันเป็นข้อดีไปอีกทีหนึ่งอะคือทำให้มันแบบอิสระกับการจัดท่ามากตัวนี้คือค่อนข้างฟรีนะฮะกับการจัดท่าแล้วมันเป็นตัวที่อย่างที่บอกนะครับผมไม่ค่อยชอบโปเกพาที่มันมี mechanic เยอะๆนะครับผมชอบโปเกพาที่แบบว่าไม่ต้องมี mechanic อะไรหรอกมีแค่แบบขยับได้นิดหน่อยก็พอแล้วเนี่ยแล้วอย่างตรงขาเนี่ยก็แต่มันมันจะขยับได้ประมาณนี้ครับขึ้นขึ้นสุดได้ประมาณนี้แล้วก็ลงสุดได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเขาจะไม่ต้องการให้โปเกพาเนี่ยมันขยับไปในท่าที่มันแบบแปลกเกินไปอ่ะเดี๋ยวผมถอดให้ดูเห็นไหมเนี่ยมันจะมีเดือยตัวนี้ครับมันจะเป็นเดือยแบบว่าเห็นไหมมันจะมีเดือยล็อกเขี้ยวอยู่คือคุณใส่เข้าไปใช่ปะแล้วมันก็จะมีตัวเนี้ยเนี่ยคอยล็อกเขี้ยวไว้ว่าหันองศาได้เท่านี้นะกูไม่ให้มึงเกินกว่านี้ละเกินกว่านี้ก็คือแบบผิดผิดจุดประสงค์ที่ Groudon มันจะขยับได้แล้ว Groudon มันควรขยับได้เท่านี้เออซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีนะผมชอบผมชอบมากๆคือโปเกพาหลายๆตัวยุคหลังก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบเออดีอ่ะพอชิ้นส่วนมันเยอะมันก็เลยแยกสีออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับเออมันก็เป็นหนึ่งในตัวที่แบบเอ้ยดีมากๆอ่ะแนะนำให้คุณซื้อแล้วกันนะถ้าคุณจะซื้อโปเกพาตัวแรกถ้าหากว่ามีใครมาถามผมมาอย่างที่ผมบอกว่าถ้ามีใครมาถามบอกว่าเฮ้ยพี่ครับเอาโปเกพาตัวแรกเนี่ยผมควรจะซื้อตัวไหนดีผมก็จะบอกคุณเลยว่า Groudon แพงนิดนึงแต่ว่ามันคุ้มค่าเงินแน่นอนนะคุณจะไม่เสียดายเงินที่คุณซื้อมันเลยอ่ะจริงมันแบบเป็นตัวที่ must have อ่ะถ้าคุณจะซื้อโปเกพามันต้องมีแน่ๆตัวเนี้ย Groudon เลโกซ่าแล้วก็ตัวต่อไปผมคาดว่าจะเป็นเคลกานะครับออกมาแล้วผมก็จะซื้อเคลกาเป็นตัวสุดท้ายของเซตโปเกพาผมแล้วแล้วผมก็จะเลิกเก็บและโปเกพาผมก็จะ ได้ครบตามที่ผมต้องการเอาไปตั้งโชว์ในตู้แล้วนี่สวยๆจริงๆนะอันนี้แนะนำแนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็ไปหาซื้อกันได้แล้วกันนะกับเจ้า Groudon แฮ่นี่โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ